เดินทางมาถึง EP 3 แล้วนะครับ เมื่อดูบอลเสร็จแล้วก็กลับมาที่โรงแรม ก็ต้องลุ้นๆหน่อยนะครับว่าหน้าตาเมียจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองมาดูก่อน ไม่ได้อยู่ที่เตียงนะครับ อ๋อไม่อยู่ที่ห้องน้ำส่งสายตามาให้แบบนี้ยิ้มยิ้มรอดแล้วเรา ต่อมานะครับ เราก็มาชดใช้กรรมทำหน้าที่พ่อบ้านใจกล้านะครับ เมียชอบนวดอยู่แล้วนะครับ วันนี้นวดให้เองเลยไม่ต้องขอทำไมล่ะครับ <laughs> ยังมีแมตช์อีก2แมตช์เนี่ย ต้องสะสมแต้มบุญเพิ่มหน่อย จริงๆแล้วชีวิตคู่ที่ดีที่มีความสุขมันก็มีเคล็ดลับอยู่นะครับ เมียก็เหมือนต้นไม้ครับ ปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ดูแลบำรุงรักษาเขาดี เขาก็ให้ผลที่ดีตอบแทนเรากลับ ใจเขาใจเรานะครับ เอาละกดเข้าไป กดเข้าไป นี่แน่นวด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  พอนึกถึงเรื่องน่ารักน่ารักนะครับ เราก็นวดดีหน่อย แต่ถ้ามันเคี้ยวขึ้นมานะครับ ก็กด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 เข้าไป เตือนไว้เลยนะครับ ต้องให้เนียนหน่อยนะครับ อย่าให้เขารู้ครับ เพราะถ้ารู้จะยุ่งเราต้องแก้ไขอีก แก้ไขยังไงเดี๋ยวผมบอกให้ละกัน ก็บอกเข้าไปนะครับ ว่าเส้นมันแข็ง ต้องย้ำต้องย้ำต้องเน้นต้องเน้น ใครมีวิธีรับมือกับเมียยังไง อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในวาระแห่งชาตินะครับผมนวดตั้งนานนะครับ ยังไม่หลับอีก แถมยังมาสั่งเราอีกนะครับ ว่าตรงนั้นตรงนี้ โอกาสมาแล้วครับ เอาให้เนียน เอาให้เนียน เหยียบเหยียบเหยียบจนขาเด้ง <laughs> เหยียบเหยียบเหยียบ เหมือนเดิมนะครับ ต้องเนียน <laughs> ต้องเนียน เป็นไงล่ะครับ อยู่ในโอวาทแน่นอน สยบแทบเท้า